สวัสดีครับผมสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ มาพบกันในช่องอาร์ตนิเคอินะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยปกตินะครับ ออกผล 18:30 น.ครับ มารุ้นกันนะครับ มารุ้นกัน เมื่อวาน 01666 ครับ เบิ้ลนะครับ เบิ้ล AR เบิ้ล AR 10 แต้ม ไม่รู้เป็นยังไงช่วงนี้ครับสำหรับฮานอยครับ เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะครับ 2 8 7 เมื่อวานมาเลขตัวแทน 061 ลุ้นกันต่อวันนี้ครับ โอเคครับ ฟังผมเสร็จถ้าชอบตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ จะพูดเข้าใจตรงกันนะครับ กับเนาะก็เป็นเข้าใจตรงกันค่ะเนาะ <laughs> วันนี้เรียน0ครับ เรียน0 0ครับ รอง6ครับ 6ยังน่าจะยังอยู่นะครับ 10 20 ชอบกดไลค์ครับ ใช่กดแชร์อยาก take care กดติดตามครับ อยากดูแลหัวใจดวงน้อยๆทักหลังบ้านครับ จนทุกวันนี้ยังไม่มีใครทักสักคนเลยครับ <laughs> 50 ครับ 60 ครับ 90 ครับ แล้วก็ 2662 ครับ 100 มัด 6 ครับ 100 มัด 6โอเคครับ หรือจะเบิ้ลต่อหรือจะยังไง เอ๊ะ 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 ยังไง 6 เดี๋ยวผมดูแป๊บนึง 0 6 0 6 0 6 มันน่าสลับกันอยู่ผมว่านะ 6 ถามว่าโห 6 เดินดีไหมแป๊บนึงนะ 1 2 3 4 5 6 7 7 รอบหลังสุด 6 มา 6 รอบครับ โอ้โห 6 มา 6 รอบ 7 รอบหลังสุดเนี่ย ลุ้นกันต่อแล้วกันวันนี้ว่าจะ 6 มาหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันในฮานอย VIP ครับ เฮงเฮงรวยรวยทุกท่านครับ